มีช็อตที่น่าตกใจอีกช่วงหนึ่งคุณผู้ชมคะพอดินมันเริ่มอ่อนมันทรุดมันดึงลงมาเรื่อยๆเห็นบอกดึงเสาไฟฟ้าถล่มเป็นรอบสองแล้วมีรถน่าจะเป็นรถเครนของเจ้าหน้าที่เขาด้านไปจอดอยู่ตรงแผ่นปูนข้างบน
อืม
สักพักหนึ่งพอมันดึงปุ๊บรถทั้งคันนะคะพลุบหายลงไปข้างล่าง คันนี้ยังอยู่คุณผู้ชมคะรถที่เกี่ยวข้องอ่ะมีทั้งหมด3คันคนที่ทุกคนสนใจมากที่สุดคือกระบะคันนั้นนะที่ค้างอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ได้ไปไหน
เออ
คันที่2อุดอยู่ตรงปากหลุมเป็นรถเก๋งแล้วก็อีกคันนึงคือคันนี้สรุปตกลงไปข้างล่าง2คัน
สองคันนะคุณผู้ชมหนึ่งคือรถเก๋งของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปอุดปากท่ออุโมงค์เลยและตรงนี้อย่างที่ผมบอกคือมันขยายออกมาทางด้านท่อตรงนี้ไม่ได้มันก็เลยต้องเอาดูดดินจากด้านข้างตรงนี้ออกไป
ค่ะ
ข้างหนึ่งเนี่ยเป็นวชิรพยาบาลอีกข้างหนึ่งฝั่งตรงข้ามที่รถร่วงลงไปเนี่ยฮะคุณผู้ชมนั่นคือสน.สามเสนเพราะฉะนั้นแล้วดินมันยังไหลลงอุโมงค์อยู่ตรงกลางตลอดเวลา ถามว่ารถกระบะทำไมไม่ร่วงเผอิญโชคดีมากคุณผู้ชมฮะหนึ่งในล้านละมั้งจอดตรงนั้นน่ะมันคือดินทั้งหมดเลยถูกไหมคุณฝ้ายแต่ตรงที่รถกระบะจอดมันเป็นปล่องของอาคารจ่ายไฟฟ้าภายในสถานีรถไฟฟ้าพอดีฮะ
แล้วก็ค้างอยู่ตรงนี้หลายคนบอกว่าโอ้คนขับเป็นยังไงบ้างคนขับไม่ได้อยู่ในรถตั้งแต่แรกเป็นรถของเจ้าหน้าที่น่าจะเป็นประปาเอามาจอดเอาไว้ตั้งแต่ช่วงสาย
ครับ อืม
แล้วตัวเองเนี่ยลงไปทำงานขอดูภาพตอนที่เขาเอา รถเครนมายกรถกระบะคันนี้ออกไปหน่อยค่ะแม้คนไปสงสัยโชคดีมากเลยนะตอนแรกคิดว่าเป็นรถของแบบชาวบ้านที่ขับไปตอนเช้าแล้วไปค้างตึงอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านี่ค่ะรถคันนี้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยพอดีคุณผู้ชมข้างล่างมันแข็ง
ครับ อืม
ถ้าสมมุติว่าตรงนี้ไม่ได้เป็นแบบคอนกรีตเสริมเป็นบล็อกอยู่ข้างล่างนะ
ครับ
ร่วงแล้วคนนี้อยู่ได้แล้วอยู่แบบอิงกระเทเล่ด้วยนะ
เออ
นี่คือวินาทีที่เจ้าหน้าที่ค่ะเอาเครนมายกเอารถคันนี้ออกไปคือทุกอย่างอ่ะมันหมิ่นเหม่มากเลยอีกนิดเดียวจะตกลงไปแล้วอ่ะคันนี้แต่สุดท้ายคันนี้ปลอดภัยส่วนอีก2คันก็คือรถสไลด์คันตะกี้นะคะแล้วก็รถเก๋งของตำรวจออกมาไม่ได้เอาขอดูภาพนี้เต็มๆหน่อยค่ะ
จะร่วงนะ เรียบร้อย
โดนบังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นี่คุณผู้ชมฮะวันนี้ก็เลยมีการยก รถกระบะคันดังกล่าวเพราะมันอยู่ตรงบริเวณปากเขาเรียกว่าเป็นสถานีจ่ายไฟฟ้าให้กับสถานีรถไฟนี่แหละครับคุณผู้ชมมันก็จะมีแบบว่าพอดีเป๊ะเลยแต่ล้อหลังด้านขวาเนี่ยเหมือนกับลอยอยู่บริเวณปากหลุมเพราะตรงนั้นเผอิญมันเป็นดินพอดีมันไม่ได้แบบจอดเข้าล็อกพอดีเป๊ะฮะคุณผู้ชมปรากฏว่าล้อด้านขวาล้อหน้าซ้ายกับขวาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าล่วงลงไปเกือบจะหลุดแล้วเลยมีปฏิบัติการในการยกรถกระบะนี่อย่างนี้ฮะเห็นไหม นิดเดียวเองอ่ะคุณฝ้าย
อืม
ไม่งั้นก็คือล่วงไปแล้วฮะเลยมีปฏิบัติการยกรถคันดังกล่าวเห็นบอกว่าทะเบียนรถคือ2ทพวแหวน4854เห็นบอกว่าด้านหลังกระบะเนี่ยยังมีอุปกรณ์ของช่างอยู่เลย
ค่ะ
แล้วถามว่ารถอีกคันหนึ่ง มันไปผุดอยู่ด้านในฮะ พอมีการปฏิบัติการเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยพอเริ่มที่จะ มีรถ2คันเนอะเท่าที่มองเห็นได้คือมีรถกระบะ1คันถูกไหมฮะที่อยู่ตรงบริเวณปากหลุมแล้วสามารถกู้ขึ้นไปได้แล้วก็จะมีรถของรถเก๋งอีกคันหนึ่งที่อุดอยู่ตรงปากอุโมงค์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อุดอยู่เอาไว้ตรงนั้นและเป็นจุดที่ดินเนี่ยมันรวบเข้าไปพอดี เลยมีปฏิบัติการตอนต้นที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูก็คือจะเอาเจ้าหน้าที่เนี่ยกู้ภัย2นายโหนสลิงลงไปแล้วจะเอาสายเนี่ยสลิงเนี่ยนะฮะสายเบลต์เนี่ยไปคันรอบคันรถแต่สุดท้ายแล้วดินมันยังมาเรื่อยๆฮะเพราะอะไรพอดินมาเรื่อยๆปุ๊บโชคดีมากเลยนะที่ยกเลิกปฏิบัติการนี้ก่อนเพราะแป๊บเดียวจริงๆรถสไลด์ของตำรวจที่อยู่ด้านข้างผลุดลงมาทันทีฮะ
สองนาย
เลยบอกว่านี่คือวินาทีระทึกเหมือนกัน2คันนะฮะที่ลงไปด้านล่าง1 คือรถเก๋ง2 คือรถสไลด์ตำรวจ
รอ ค่ะ เจ้าของรถค่ะรองสารวัตรจราจรสน.สามเสนอยู่เนี้ยแหละ ร้อยตำรวจเอกรัชวิทย์ซึ่งก็กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในช่วงที่เกิดเหตุเพราะว่าถนนเนี่ยปิดกันตั้งแต่ช่วง6
ครับ
โมง 7 โมงเช้าแล้ว
อืม
น้ำมันเขาก็เลยเอากรวยสีส้มเนี่ยปิดเอาไว้ก่อนโชคดีมากเลยอะแล้วเรื่องของน้ำเดี๋ยวต้องมาคุยกันนะคะว่าสรุปแล้วสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่
อืม ครับ
บางคนบอกว่าท่อแตกแต่บางคนบอกว่าไม่ใช่แล้วสำคัญคือวันนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องภัยธรรมชาตินะมันไม่ใช่ดินทรุดแบบปกติเพราะมันมีการก่อสร้างข้างล่างวันนี้บางคนพูดไปถึงว่ามีการทุจริตอะไรหรือเปล่าคุณผู้ชมคะเอาเจ้าของรถก่อน
อืม
ทางด้านของท่านรองสารวัตรบอกว่ารถจอดอยู่หน้าโรงพักพอดีก็จะเห็นนั่นแหละเพราะว่าตอนแรกข้างหน้าโรงพักผลุบหายไปหมดเห็นใช่ไหม
อืม
ถนนตรงนั้นหายไปหมดเลยค่ะหันมาอีกทีเขากำลังยืนโบกอยู่ตรงแยกหันมาอีกทีรถตกลงไปข้างล่างเรียบร้อยคุณผู้ชมคะเจ้าของรถเนาะ ใจก็ตกใจข้าวของอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยแต่ตอนนั้นก็กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่เข้าเวรเช้าพอดีค่ะก็เลยยังไม่ทันดูอะไรเลยแล้วก็ตอนที่เกิดเหตุทางด้านของรองสารวัตรเนี่ยบอกว่า ถนนด้านหน้าโรงพยาบาลเนี่ยมันเริ่มทรุดลองเปิดภาพช่วงตี 5 6 โมงท่านบอกว่าตอนนั้นน่ะคิดว่าท่อประปามันแตกน้ำก็เลยซึมเอ่อขึ้นมาบนพื้นถนนเรื่อยๆช่วงเช้าเป็นแบบนี้นะคะแล้วจะเห็นว่าถนนน่ะมันเริ่มแอ่นแล้วเห็นใช่ไหม
อืม
ยังไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรจราจรก็ทำตามมาตรการไปก่อนคือเอากรวยเนี่ยไปกั้นถนนเอาไว้รถก็เลยไม่สามารถผ่านเส้นถนนที่มันแอ่นตรงนั้นได้ส่วนโรงพักสน.สามเสนตึกกำลังสวยเลยเพิ่งจะ รับมอบเมื่อกรกฎาคมย
คัรับ
งไม่ทันได้ใช้กำลังขนข้าวขนของเข้าไปคุณผู้ชมคะแต่ข้างหลังมีแฟลตตำรวจอยู่ซึ่งตอนตี 5 6 โมง 7 โมงตำรวจบางนายังไม่ได้ตื่นนะคะยังมีคนอยู่ข้างหลังอยู่เลยส่วนตัวของท่านก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรเรื่องรถที่ตกลงไปวันนี้รถไปอุดอยู่ตรงปากหลุมพอดีเลยนะ
เออ
ดีไม่ดีอ่ะดินฝังหมดนะทั้งคันเลยก็ยังไม่รู้แต่ไม่เป็นไรค่ะดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนเป็นที่ตั้งก่อน
ไปในท่อในที่ดินทรุดลงไปเนี่ยครับ จอดอยู่หน้าสน.นี่แหละครับอยู่ตรง ใกล้ๆ barrier ก็ตอนนี้ลงไปข้างล่างแล้ว กังวลไหมก็ต้องกังวลเพราะของในรถแล้วผมก็อยู่ข้างในเดี๋ยวเนี่ยกู้ภัยเห็นเขากำลังกู้ซากรถขึ้นมาอยู่ก็เดี๋ยวรอลุ้นว่าของข้างในมันจะโอเคไหม
ถึงแม้ว่าขณะนี้รถจะตกลงไปแต่เราก็ยังต้องปฏิบัติหน้าที่
ใช่ครับก็ต้องวางตีไปก่อนเนาะก็เป็นตามหน้าที่พอดีผมวันนี้ผมเข้าเวรด้วยเวรเช้าพอดีก็เลยต้องลงปฏิบัติไปก่อน อ๋อตอนเกิดเหตุเนี่ยก็เบื้องต้นเนี่ยถนนมันทรุดก่อนครับตรงใกล้ๆกับหน้าโรงพยาบาลก่อนทรุดอยู่นิดนึงสักพักหนึ่งน่าจะเป็นท่อประปาแตกนะครับก็เลยมีน้ำซึมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายเป็นแอ่งพอเป็นแอ่งเสร็จปุ๊บก็ตามคลิปในโซเชียลครับผมเห็นอยู่ก็ทรุดลงไปเลยครับแต่ก็เป็นแบบนี้ จุดเริ่มต้นคือจอดอยู่หน้าสน.นี่แหละครับอยู่ตรง ใกล้ๆ barrier ก็ตอนนี้ลงไปข้างล่างแล้วกังวลไหมก็ต้องกังวลเพราะของในรถแล้วผมก็อยู่ข้างในเดี๋ยวเนี่ยกู้ภัยเห็นเขากำลังกู้ซากรถขึ้นมาอยู่ก็เดี๋ยวรอลุ้นว่าของข้างในมันจะโอเคไหม
ถึงแม้ว่าขณะนี้รถจะตกลงไปแต่เราก็ยังต้องปฏิบัติหน้าที่
ใช่ครับก็ต้องวางตีไปก่อนเนาะก็เป็นตามหน้าที่พอดีผมวันนี้ผมเข้าเวรด้วยเวรเช้าพอดีเบื้องต้นเนี่ยถนนมันทรุดก่อนครับตรงใกล้ๆกับหน้าโรงพยาบาลก่อนทรุดอยู่นิดนึงสักพักหนึ่งน่าจะเป็นท่อประปาแตกนะครับก็เลยมีน้ำซึมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายเป็นแอ่งพอเป็นแอ่งเสร็จปุ๊บก็ตามคลิปในโซเชียลครับผมเห็นอยู่ก็ทรุดลงไปเลยครับตอนนี้ยังไม่เปิดใช้นะครับที่ทำการใหม่จะเปิดวันที่1 ตุลานะครับแต่ตอนนี้ก็น่าจะต้องอีกไม่กี่วันใช่ครับแต่ตอนนี้ก็น่าจะต้องปิดซ่อมบำรุงไปอีกสักพักหนึ่ง
คุณผู้ชมคะตอนที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยท่านยังปฏิบัติหน้าที่อยู่กลางแยกอยู่เลยแต่ก็ไม่เป็นไรทำหน้าที่ก่อน เดินลงไปก็ไม่รู้จะทำยังไงอยู่ดีรถไปอุดตรงปากหลุมพอดีแล้วก็ลึกจากตรงนี้